กลิ่นของเขานะคะได้ที่เลยนะพร้อมที่จะนำไปฉีดไล่เพลี้ยแมลงต่างๆที่อยู่ใต้ใบต้นพืชของเรานะคะขับไล่ให้มันออกไปจากต้นพืชแล้วในบางครั้งนะคะมันก็สามารถน็อก
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปูในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life สายสวนอารมณ์ดีนะจ๊ะเย็นวันนี้แคทจะพาทุกคนนำเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่มีอายุยังไม่ครบหนึ่งเดือนดีไปฉีดไล่เพลี้ยแมลงต่างๆที่อยู่ใต้ใบพืชของเรานะคะวันนี้แคทจะนำเขาไปฉีดใต้ใบของบัวหิมะนะจ๊ะเพราะว่าเมื่อวานแคทไปเจอเพลี้ยแมลงอะไรก็ไม่รู้เป็นตัวเหลืองๆขาวๆนะคะไปอยู่ใต้ใบต้นบัวหิมะของแคททีนี้วันนี้แคทก็เลยตั้งใจจะนำเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่แคทหมักไว้ยังไม่ครบหนึ่งเดือนกลิ่นของเขากำลังเหม็นได้ที่ทีเดียวนะจ๊ะสูตรที่แคทจะนำไปฉีดไล่เพลี้ยแมลงของแคทวันนี้นะจ๊ะเป็นสูตรน้ำล้างคาวปลาที่กำลังแดงแป๊ดเลยทีเดียวนะจ๊ะวิธีที่แคทนำเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปฉีดไล่เพลี้ยแมลงต่างๆที่อยู่ใต้ใบพืชของแคทนะคะแคทจะทำสองวิธีนะคะก็คือผสมกับน้ำส้มควันไม้แล้วก็ใช้เพียวๆเลยวันนี้แคทจะนำเอาเขาแบบเพียวๆนะคะเทใส่ป๊อกกี้นะคะแล้วก็นำไปฉีดไล่แมลงไล่เพลี้ยใต้ต้นพืชของแคทในวันนี้จ้ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแคทจะฉีดไล่เขายังไงนะจ๊ะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่ก็คือหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะอายุยังไม่ครบหนึ่งเดือนดีเลยกลิ่นกำลังเหม็นได้ที่จ้ะแล้วสีก็เป็นสีแดงสดในบางขวดนะคะทำพร้อมกันห้าขวดนะคะแค่ทำไว้กลางเดือนกุมภาพันธ์นะจ๊ะก็ยังไม่ครบหนึ่งเดือนดีนะตอนนี้แก๊สกำลังได้ที่ค่ะสังเกตขวดนะคะขวดที่มีการแฟบตัว แคทจะใช้ขวดแรกนี้นะคะที่เขามีการแฟบตัวเองอยู่แปลว่าเขาดูดเอาอากาศไปย่อยตนเองยังไม่เป็นเต็มที่แก๊สยังมีเยอะอยู่นะจ๊ะสังเกตกลิ่นของเขานะคะได้ที่เลยนะพร้อมที่จะนำไปฉีดไล่เพลี้ยแมลงต่างๆที่อยู่ใต้ใบต้นพืชของเรานะคะขับไล่ให้มันออกไปจากต้นพืชแล้วในบางครั้งนะคะมันก็สามารถน็อกแมลงเหล่านั้นให้หายไปเลยนะคะหมายถึงแบบอืมสิ้นชีพไปในบางครั้งนะคะไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งนะคะเป็นบางครั้งเท่านั้นเนาะขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใช้งานวันนี้แคทจะเทจุลินทรีย์จำนวนหนึ่งขวดที่ ดูลักษณะแล้วพร้อมนะจ๊ะก็คือแก๊สยังมีอยู่กลิ่นยังเหม็นอยู่นะคะนำไปฉีดไล่แมลงของแคทในวันนี้ค่ะ ดูนะ นี่เมื่อคลายฝามันก็จะกระเด้งกลับมาสู่ปกติแปลว่าขวดนี้พร้อมแล้วนะจ๊ะ แคทก็จะนำเอาขวดนี้ทั้งขวดเลยนะคะ เทใส่ ป๊อกกี้ที่เราเตรียมไว้ พยายามอย่าให้ตะกอนอาหารลงไปนะคะเน้นเอาเฉพาะน้ำจุลินทรีย์เท่านั้น ไม่งั้นป๊อกกี้มันจะฉีดออกมาได้ไม่เต็มที่นะ เนื่องจากมันจะไปอุดตันป๊อกกี้ของเรานะคะ เน้นเอาเฉพาะน้ำจุลินทรีย์เพียวๆนะ ตะกอนจะอยู่ด้านล่างนะคะพยายามเทเอาเฉพาะน้ำจุลินทรีย์นะคะ ถ้าเริ่มมีตะกอนแล้วก็ให้หยุด นี่คือความเข้มข้นของตะกอนอาหารที่อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ สังเกต แค่จะได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนั่นเองเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะจ๊ะ ที่แคทจะนำไปฉีดพ่น ไล่แมลงที่อยู่ต้นบัวหิมะของแคทในวันนี้จ้ะ จริงๆต้นพริกแคทก็เริ่มมีเพลี้ยแมลงมาแล้วนะคะแต่วันนี้ไปจัดการต้นบัวหิมะก่อน หลังจากนั้นเราก็อัดลมนะ คือ <laughs> ป๊อกกี้ของแคทมันพังนะคะมันนานแล้วไงมันก็เลยเปื่อยยุ่ย เดี๋ยวต้องขออัดลมด้วยผ้าก่อน สังเกตมันจะมีเม็ดเหลืองๆเนี่ยค่ะเมื่อวานแคทเด็ดทิ้งไปเยอะมากเนี่ยค่ะ แมลงที่เป็นเม็ดเหลืองๆใต้ใบนี้นะจ๊ะ มันเป็นไข่แมลงไข่เพี้ยนะคะเนี่ย เต็มเลยเพี้ยกระโดดเนี่ยไอตัวเนี้ย ทุกคนเห็น นี่คือเพี้ยกระโดดนะคะ เนี่ยเห็นไหมกระโดดไปแล้วแคทต้องมาฉีดพ่นใต้ใบเขานะคะ เนี่ยมดมันขนมาใบเริ่มไม่ค่อยดีมีมดดำขนเพี้ยขนไข่แมลงมาเพียบเลยนี่เพี้ยกระโดดนะจ๊ะ มันเป็นน่าจะเป็นไข่เพี้ยกระโดดนะคะ เนี่ยตัวนี้อันตราย ไม่รู้ทุกคนมองเห็นไหมเป็นเม็ดขาวๆเหลืองๆนะจ๊ะ เนี่ยเพี้ยกระโดดนี่ไอตัวร้าย ตุ้งกระโดดหนีไปแล้ว <laughs> เยอะมาก แค่ต้องมาฉีดกันไว้ก่อนนะมดดำมันเริ่มมาแล้วนะคะ มันขนมาแล้วนี่เพี้ยกระโดดอยู่ใต้ใบแคทก็จะใช้จุลินทรีย์นะคะฉีดดักไว้ก่อนเพราะว่ามันเหม็นความเหม็นเนี่ยมันก็จะไล่แมลงไปพอประมาณเลยนะแล้วความที่มันมีแก๊สด้วยนะคะมันอาจจะทำให้แมลงมันน็อกนะคะ ตอนนี้แคทขอไปฉีดไล่แมลงใต้ใบก่อนนะ ฉีดเสยขึ้นไปเลยนะคะ นี่นะ เน้นใต้ใบนะคะทุกคน ให้ความเหม็นน่ะมันอยู่ใต้ใบให้มากที่สุด ส่วนตกลงไปข้างล่างมันก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์เข้าไปอยู่ตาม รากพืชไปย่อยพวกเศษใบไม้ต่างๆนะ ทุกคนคะอยากให้ได้ดมกลิ่นด้วยกันจังเลย ตอนนี้เหม็นตลบอบอวน <laughs> เราเน้นฉีดช่วงเวลาเย็นๆนะคะ เมื่อกี้โดนมือไปหน่อยเหม็นติดมือเลยจ้ะต้องรีบไปล้างมือมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือให้ฉีดในลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกๆ หนึ่งถึงสอง วันนะจ๊ะเราหมั่นมาสังเกตด้วยนะมาเช็คสภาพด้วยว่าแมลงไข่แมลงที่อยู่ใต้ใบของเรานั้นดีขึ้นไหมหายไปหรือยังนะจ๊ะ การที่เราใช้สารชีวภาพในลักษณะแบบนี้นะคะเป็นอินทรีย์เนาะก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยแคทเคยใช้ในการขับไล่แมลงเพลี้ยที่อยู่ใต้ใบต้นพริกมันใช้ได้นะจ๊ะตอนนี้แมลงตัวอื่นๆแคทเห็นว่ามันไม่อยู่แล้วนะไอเพลี้ยกระโดดแต่ว่าแมลงวันมาแทนนะคะ มีมาตอมหนึ่งตัวนะแคทสังเกตว่าเพลี้ยกระโดดไม่อยู่แล้วนะจ๊ะหนีไปแล้วแล้วก็ไข่เพลี้ยไข่แมลงเราต้องรอติดตามผลงานนะว่าหลังจากที่เราฉีดวันนี้ไปเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมมันจะฝ่อไหมนะคะเพราะว่าแคทเคยลองมาก่อนหน้านี้มีหลายชนิดที่มันฝ่อไปนะจ๊ะก็ลองดูได้เนาะ มี เอฟ ซี สอบถามมาว่าแคทใช้อะไรในการฉีดไล่แมลงตอนนี้แคทมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะจ๊ะก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเพราะว่าน้ำส้มควันไม้แคทหมดไปแล้วแคทจึงใช้วิธีนี้เป็นประจำที่แคทจะฉีดไล่ได้นะจ๊ะส่วนวิธีอื่นๆก็สามารถทำได้นะอย่างเช่นเอาบอระเพ็ดมาหมักหรือเอาใบสะเดามาหมักร่วมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ฉีดไล่นะคะแต่ว่าวิธีที่แคททำนี้คือมันง่ายที่สุดแล้วสำหรับแคท แค่เราเลือกเอาหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่เราทำไว้เนี่ยอายุยังไม่ครบหนึ่งเดือนนะจ๊ะยังมีแก๊สอยู่ยังมีความเหม็นรุนแรงแต่ว่าก็ไม่ได้เหม็นจนแบบเราดมไม่ได้นะก็อายุเฉียดเฉียดหนึ่งเดือนนี่กำลังดีนะคะของแคทนี่มันกึ่งหอมกึ่งเหม็นแต่มันจะออกไปทางเหม็นมากกว่าหอมนะคะก็ใช้ได้เลยนะขณะที่นั่งอยู่นี่กลิ่นโชยมาเตะจมูกอยู่เรื่อยๆนะคะรู้สึกจมูกเริ่มบวมแล้ว ค่ะทุกคนวันนี้ก็สาธิตให้ดูเพียงหนึ่งต้นนะคะตอนนี้กลิ่นมันโชยมาเตะจมูกแคทแบบรุนแรงมากเลยนะคะคือมันมีกลิ่นค่อนข้างเหม็น มันจึงสามารถขับไล่แมลงที่อยู่ใต้ใบในช่วงเย็นๆได้เวลาที่เหมาะที่จะฉีดไล่ก็คือเวลาเย็นๆแดดอ่อนๆนะคะเวลานี้ของแคทก็ประมาณห้าโมงเย็นจะหกโมงเย็นแล้วนะคะเวลานี้แดดก็ทยอยไปแล้วนะจ๊ะก็ลองดูนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่รู้จะใช้วิธีไหนในการขับไล่แมลงที่อยู่ใต้ใบพืชพวกเพลี้ย
อะไรก็ตามเพลี้ยหนอนอะไรสามารถทดลองได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าแคททดลองแล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบอกแคทด้วยนะจ๊ะ ส่วนแคทก็มีวิธีนี้วิธีเดียวและใช้ได้ผลมาก่อนหน้านี้แล้วที่ใช้กับต้นพริกนะคะ คือได้ผลแน่ๆเลยสำหรับวันนี้ก็นำวิธีไล่เพลี้ยไล่แมลงในแบบของแคทมาแชร์มาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งๆไว้ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะ เวลานี้ขอตัวไปแล้วนะคะ แสบจมูกมากเหม็น แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย